ตกใจอยู่เพราะว่าวันแรกที่แถลงข่าวคือ ผ่านไปก็กระแสก็ปกติไม่มีอะไร แต่เมื่อคืนปุ๊บอะอะไรอยู่ก็ค่อยๆมีมาเรื่อยๆเรื่อยๆก็ตกใจนิดนึงครับเพราะเรารู้สึกว่าเราคุยหมดแล้วทุกขั้นตอนอะไรเงี้ยครับมันนะครับพี่คิมพูดต่อพอพี่คิมคุยอะ
ไม่จะบอกว่าจริงๆอ่ะ ตั้งแต่น้องเขาอ่ะบินไปซื้อลิขสิทธิ์ที่อินโดนีเซีย พี่ก็ปรึกษาผู้ใหญ่ตลอดแล้วโอเคผู้ใหญ่ก็ตำหนิว่าไปซื้อทำไมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้ honest จริงๆนะพี่คิมก็อยากให้พูดให้เคลียร์ให้จบว่า พี่คิมกับพี่กบเนี่ยด้วยการที่ลูกสาวเนี่ยอแมนด้าเนี่ยเขาเป็นลูกสาวของพี่คนแรก 2016 ซึ่งได้แกรนคนแรก
เขาก็เป็นมิสแกรนด์ภูเก็ตด้วย
แล้วเขาก็เรื่องของเรื่องคือเขาฝากการ์ดเชิญให้พี่ให้มาเชิญพี่วัดซึ่งพี่ก็ส่งให้พี่วัดแล้วพี่วัดก็บอกว่าอาจจะไปไม่ได้แล้วพี่ก็บอกว่าพี่ต้องไปเพราะว่าหนึ่งอ่ะพี่จะบอกว่าก็เหมือนพ่อแม่ที่ส่งลูกเรียนแล้วประสบความสำเร็จเราก็มีความรู้สึกว่าเราก็อยากให้ลูกดีใจที่เขาเชิญให้เราไปเราก็ไปแต่เราอ่ะหมายความว่าเขาแจ้งพี่แล้วว่าป๊าหนูขอให้ป๊ากับพี่กบเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ได้ไหมเราก็มองกับพี่กบว่าซึ่งจริงๆอ่ะเราไม่ได้อันนี้เอาตรงๆเลยนะแล้วก็สาบานแล้วจะไม่พูดอีกว่า เราไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรกับเขาเลยแต่เขาให้เกียรติเราด้วยความที่ว่าเราเป็นพ่อคนหนึ่งแล้วก็เป็นคนที่ส่งเขา คนแรกและประสบความสำเร็จพี่ก็บอกพี่กบว่าจริงๆมันโอเคนะเพราะว่าหนึ่งเนี่ยเราก็เห็นเขาก้าวหน้าในชีวิตการงานเราก็มีความสุขถามว่าถ้าคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยเขาจะรู้สึกยังไงพี่ก็รู้สึกว่า ลูกสาวประสบความสำเร็จพี่ก็เอ็นดูเขาแล้วก็ยังบอกพี่วัดเลยว่าพี่วัดรู้ไหมว่าน้องไม่เคยลืมว่าน้องเกิดจากแกรน อันนี้คือเรื่องจริงเพราะก็ได้ Rising Star ก็จากแกรน นะครับปี 2016 หลังจากนั้นพี่ก็มีความสุขพี่ก็ไลน์คุยกับพี่วัดนะครับว่าอันนี้การเชิญนะแล้วก็น้องจะเชิญซึ่งพี่วัดก็บอกว่าผมคงไปไม่ได้พี่ก็โอเคแล้วก็พี่วัดก็เรียกพี่กับพี่กบเข้าไปประชุมวันที่ 27 ก่อนที่ไปแถลงข่าววันที่ 28 นะครับซึ่งเราก็คุยกันในเรื่องประเด็นต่างๆพี่ก็ถามคำนึงว่าผมไปได้ไหมพี่วัดก็บอกว่าไปได้แต่ห้าม 1 2 3 4 5 อันนี้ห้ามจริงอันแล้วพี่ก็บอกว่าโอเคครับซึ่ง
ก็จริงตรงที่ว่าที่เขาบอกว่าขอความร่วมมือว่าไม่ขึ้นบนเวทีไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย จะบอกว่า ยังไงอะ
คือเรา
วิดีโอ VTR ถ่ายไปแล้ว
VTR ตอนนั้นที่นั่งคุยอ่ะเราบอกพี่ปูตั้งแต่แรกว่า
ก็
VTR ถ่ายไปแล้วนะครับ เราเขาก็บอกว่าถ่ายเป็นแบบไหนเราก็บอกก็ถ่ายแบบว่าเป็น
เดินไปเดินมาเหมือนที่เราเห็นในคลิปอะครับ
ประธานกิตติมศักดิ์ที่เดิน cross นะครับซึ่งเราก็บอกนะตอนที่โต๊ะประชุมนะเราบอกเลยว่าวิดีโอถ่ายเก็บไปแล้วนะครับแล้วก็พี่ปูก็ถามว่าไม่อยากให้ขึ้น title เราบอกว่าเดี๋ยวเราจะคุยว่าเขาเอาออกได้ไหมอันเนี้ยเราก็บอกว่าแต่เราพอมาถึงงานเนี่ยทุกอย่างมันเตรียมไว้หมดไงแล้วพี่ก็แบบเขาแบบแล้วอยู่ๆไปตัดเขาเนี่ยเราก็รู้สึกอะไรไม่รู้นะเราก็เลยบอกว่าพี่ของงั้นต้องเลยตามเลย
ใช่
ก็เลยตามเลย
มันก็เลยเหมือนกับว่าขอวันที่27อะขอแบบเอ้ย28ใช่ไหม28ขอแบบ
28
Official แค่นั้นหลังจากนั้นจะวางตัวให้เหมาะสมเลยครับ จะไม่
คือจริงๆจะบอกว่านะครับที่เขาเชิญพี่กับพี่กบเป็นประธานเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์เนี่ยด้วยเข้าใจว่าหนึ่งเขาเคารพนับถือผมกับพี่กบแล้วจะบอกเลยว่าเราไม่เคยอยู่ในกลุ่มการทำงานของเขากลุ่มของเขาทำงานน่ะแน่นอนว่าจุ๋มจิ๋มเป็นคนทำซึ่งแน่นอนหนูไปสืบกันได้เลยเพราะพี่เองเนี่ยไม่ได้เข้าไปอยู่ในกลุ่มและวันนี้ยังคุยกันว่าเขาก็โทรมาขอโทษได้ก็โทรมาขอโทษว่าเอาความเดือดร้อนมาให้พี่พี่ก็บอกว่าไม่เป็นไรลูก ทุกอย่างมันจะคลี่คลายไปได้เพราะความจริงคือความจริง